แนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการคืนหลักประกันสัญญา ตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ที่ กค กวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสาม ทับ ว สามสองเจ็ด ลงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง กำหนดว่า หลักประกันสัญญาให้คืนให้แก่คู่สัญญาหรือผู้ค้ำประกันโดยเร็วและอย่างช้าต้องไม่เกิน สิบห้า วัน นับถัดจากวันที่คู่สัญญาพ้นจากข้อผูกพันตามสัญญาแล้ว แต่เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาของการรับประกันความชำรุดบกพร่องเรียบร้อยแล้ว หน่วยงานของรัฐไม่สามารถติดต่อคู่สัญญาได้ หรือได้ดำเนินการตรวจสอบและติดตามข้อมูลสถานภาพของคู่สัญญาแล้วปรากฏว่า คู่สัญญาไม่มีรายชื่อหรืออยู่ในสถานะร้าง หรือได้ติดตามให้คู่สัญญามารับหลักประกันสัญญาคืนภายในกำหนดแล้ว แต่คู่สัญญาไม่ติดต่อขอรับคืน ส่งผลให้หน่วยงานของรัฐมีภาระในการเก็บรักษาเงินหลักประกันสัญญา คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ จึงได้กำหนดแนวทางปฏิบัติดังนี้ กรณีที่ หนึ่ง ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตรวจสอบความชำรุดบกพร่องก่อนสิ้นสุดระยะเวลาของการรับประกันความชำรุดบกพร่อง ตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ด่วนที่สุดที่ กค กวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสอง ทับ ว หนึ่งหนึ่งเจ็ด ลงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรณีที่ สอง เมื่อสิ้นสุดระยะเวลารับประกันความชำรุดบกพร่องตามสัญญาโดยสามารถติดต่อคู่สัญญาได้ ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง โดยคืนหลักประกันสัญญาให้แก่คู่สัญญาหรือผู้ค้ำประกันโดยเร็วและอย่างช้าต้องไม่เกิน สิบห้า วันนับถัดจากวันที่คู่สัญญาพ้นจากข้อผูกพันตามสัญญา กรณีที่ สาม หน่วยงานของรัฐได้ติดตามให้คู่สัญญามารับหลักประกันสัญญาคืนภายในกำหนดแล้ว แต่คู่สัญญาไม่ติดต่อขอรับคืน ให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาดำเนินการตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สามร้อยสามสิบเอ็ด ประกอบมาตรา สามร้อยสามสิบสาม โดยเหตุที่จะขอวางทรัพย์มีดังนี้ หนึ่ง เจ้าหนี้บอกปัดหรือปฏิเสธไม่ยอมรับชำระหนี้โดยปราศจากมูลเหตุอันจะอ้างกฎหมายได้ สอง เจ้าหนี้ไม่สามารถรับชำระหนี้ได้ สาม ลูกหนี้ไม่สามารถหยั่งรู้สิทธิ์ของเจ้าหนี้หรือรู้ตัวเจ้าหนี้ได้แน่นอน สำหรับวิธีปฏิบัติและหน้าที่ของผู้วางทรัพย์ ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตามแนวทางการวางทรัพย์ที่กรมบังคับคดีกำหนด กรณีที่ สี่ หน่วยงานของรัฐไม่สามารถติดต่อคู่สัญญาได้ หรือได้ดำเนินการตรวจสอบและติดตามข้อมูลสถานภาพของคู่สัญญาแล้วปรากฏว่า คู่สัญญาไม่มีรายชื่อหรืออยู่ในสถานะร้าง ทำให้ไม่สามารถคืนหลักประกันสัญญาให้กับคู่สัญญา และสำนักงานวางทรัพย์ไม่อาจรับการวางทรัพย์ได้ เนื่องจากไม่สามารถบอกกล่าวแจ้งการวางทรัพย์ให้เจ้าหนี้ทราบ อันจะเป็นผลให้การวางทรัพย์สมบูรณ์ตามกฎหมายได้กรณีนี้หลักประกันสัญญาดังกล่าวถือเป็นเงินที่หน่วยงานของรัฐได้รับไว้ตามสัญญา และต้องนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดิน ตามนัยยะมาตรา สามสิบสี่ วรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกับการนำส่งเงินเป็นรายได้ของหน่วยงานของรัฐนั้น ทั้งนี้ หากมีเหตุที่จะต้องคืนให้แก่ผู้มีสิทธิ์ในภายหลัง หน่วยงานของรัฐจะต้องขอทำความตกลงกับกระทรวงการคลัง เพื่อขอถอนคืนเงินรายรับหลักประกันสัญญา เพื่อจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงิน ตามข้อบังคับกระทรวงการคลังว่าด้วยการหักรายรับจ่ายขาด และการถอนคืนเงินรายรับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือระเบียบ ข้อบังคับ หรือแนวทางปฏิบัติที่เกี่ยวข้องของหน่วยงานของรัฐนั้นต่อไป ทั้งนี้ หากท่านมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคลังจังหวัดนราธิวาส ขอบคุณค่ะ